ทางร้านขอขอบคุณพี่พันธิพา ที่แวะมาตรวจเช็คสุขภาพประจำปี ทางร้านได้ทำการตรวจเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ระบบโฟรเตอร์ เช็คหากล้ามเนื้อตา 6 มัด 8 ทิศทาง หลังจากนั้นเช็คหาค่ามองไกล เช็คจอประสาทตา เช็คตาพร่องสีและหาตาที่ถนัดให้กับพี่ หลังจากนั้นเช็คมองระยะใกล้ในการอ่านหนังสือดูโทรศัพท์ ให้พี่ใส่เดินเพื่อเน้นความสบายตา และใส่ดูหนังสือ ทางร้านขอขอบคุณมากค่ะ ที่พี่พันธิพายังไว้วางใจให้กับทางร้านได้ดูแลค่าสายตา ลูกค้าท่านใดอยากตรวจเช็คสายตาสามารถมาได้นะคะ ที่ร้านแว่นตาอินเตอร์สาขาเพชรเกษม 79 เราเปิดทำการทุกวัน